สวัสดีค่ะหมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะ วันนี้แดงจะมาแบ่งปันท่านวดท้องนะคะ แล้วก็ท่าบริหารอีก 3 ท่าที่ช่วยไล่ลมในท้องได้เป็นอย่างดีนะคะ ส่วนตัวแดงทำทุกวันเลยนะคะ จะมีท่าอะไรบ้างเดี๋ยวลองไปดูกันค่ะ ท่าแรกนะคะจะเป็นการนวดท้องค่ะ แดงจะทำหลังอาบน้ำเสร็จนะคะ คือในห้องน้ำเนี่ยจะมี oil อะไรก็ได้นะคะ จะเป็น oil สมุนไพร น้ำมันสมุนไพรหอมอะไรก็ได้ หรือว่าถ้าไม่มีจริงๆก็ baby oil หาซื้อได้ตามเซเว่นทั่วไปนะคะ ก็เอามาเทใส่มือพออาบน้ำเสร็จเนอะเราอาจจะทาตัวอะไรอย่างนี้ก่อน เสร็จแล้วก็ค่อยมานวดท้องกันนะคะ วิธีการนวดท้องคือเรานะคะจริงๆคือต้องทำกับเนื้อเราโดยตรงนะคะ ตอนนี้แดงยกตัวอย่างท่าก่อนนะคะ ก็คือก้มตัวลง 45 องศานะคะ แล้วก็ หายใจเข้าลึกๆนะคะ แล้วก็เขม่วค่ะ เขม่วท้องให้ลึกที่สุด เหมือนเราต้องการจะดึงสะดือไปที่ไส้เลยนะคะ เขม่วให้ลึกที่สุดเพื่อที่เราจะได้สามารถกดสัมผัสลงไปที่อวัยวะภายในของเราให้ได้มากที่สุดนะคะ หายใจเข้า แล้วก็เขม่วนะคะ แล้วก็กดค่ะ กดนวดไปบริเวณตั้งแต่ใต้ชายโครงอะค่ะ กรอบท้องเราอะลงมาถึงบริเวณหัวหน่าวเลยนะคะ นวดวนไปค่ะ วนขวาตามเข็มนาฬิกาเลยนะคะ เวลานวดก็คือนวดอย่างนี้ ก้มลงมาอย่าลืมเขม่วด้วย นะคะ เอาเท่าที่เราเขม่วไหว ถ้าเราอยากจะหายใจก็หยุดพักก่อนนะคะ แล้วก็ทำใหม่นะคะ แดงทำประมาณ 5-10 ครั้งอะค่ะ วนไป 5-10 รอบ แล้วก็หายใจนิดนึง แล้วก็ทำอีกทีนึงนะคะ ทำหลังอาบน้ำเลยเช้าเย็น ที่ได้อันดับแรกเลยคือท้องนิ่มนะคะ จากที่เหมือนท้องมันแข็งๆ อาจจะเหมือนกับมีลมอั้นลมเยอะอย่างเงี้ยค่ะ พอได้นวดนะคะ เสร็จปุ๊บรู้สึกว่าท้องนิ่ม แล้วก็อาจจะมีการเลอเอาลมออกมานะคะ ซึ่งดีมากๆ มาต่อท่าที่2กันเลย อันนี้สามารถทำได้ที่ห้องนอนอะไรยังไงก็ได้นะคะ ก็คือการนั่งคุกเข่านะคะ แล้วก็ กำมือค่ะ โดยเอานิ้วโป้งอะ เก็บลงไปนะคะ แล้วก็กำมือแบบนี้นะคะ เราจะใช้บริเวณส่วนนี้ค่ะ ที่จะสัมผัสกับบริเวณหน้าท้องของเรานะคะ ส่วนนี้จะไม่เอาตรงที่แหลมๆเป็นข้ออะไรเลยนะคะ จะใช้ส่วนนี้นะคะ เวลาจะทำก็คืออันนี้จะเป็นท่ากดไล่ลมในช่องท้องนะคะ ให้เราหายใจเข้านะคะ นั่งหลังตรงนะคะ หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็เอาบริเวณตรงนี้ค่ะ จุกวางลงไปแนบลงไปที่บริเวณหน้าท้องส่วนล่างนะคะ หายใจเข้าลึกๆนะคะ แล้วก็กดลงไปช่วงที่เราหายใจออกเนี่ยค่ะ กดลงไป นะคะ เดี๋ยวได้หันด้านข้างให้ดูเนาะ กดลงไปอย่างนี้นะคะ ยืดหลังให้ตรงนะคะ แล้วก็กดลงไป ค้างไว้จนกว่าเราจะอยากหายใจนะคะ แล้วก็ขึ้นมา คือท่านี้นะคะ ถ้าเรากดได้ลึกพอ แล้วเรา มีการทำสัมพันธ์กับการหายใจของเรา คือเราหายใจเข้าก่อนใช่ไหมคะ แล้วในช่วงที่เราหายใจออกเนี่ยเรากด หายใจออกมันก็จะเป็นการเอาลมออกจากท้องอยู่แล้ว ทำให้เรามือของเราเนี่ยใกล้ชิดกับลำไส้เราข้างในมากยิ่งขึ้นนะคะ กดอย่างเงี้ยถ้าเรากดลึกพอเราจะรู้สึกเลยว่ามือของเราอ่ะจะสัมผัสได้กับ เส้นเลือดที่ไหลเวียนอยู่ค่ะตึ๊ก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 อันนั้นคือกดถูกแล้วนะคะ แดงทำก่อนนอนนะคะคือรู้สึกว่าลมตรงเนี้ยที่มันเคยแข็งๆเป็นก้อนเป็นเถาเป็นดานเนี่ย มันดีขึ้นนะคะ ท่าที่3นะคะจะเป็นท่านั่ง อันนี้จะเป็นท่านั่งบิดตัวให้นึกถึงภาพว่า เราจะบิดผ้าค่ะ เราจะบิดผ้าเพื่อที่จะเอาน้ำเอาอะไรออกให้ผ้ามันแห้งเหมือนกันเลยอันนี้เราจะเป็นการบิดตัวเหมือนกันนะคะเพื่อที่จะเอาลมในช่องท้องเนี่ยให้ออกไปนะคะ ท่าก็คือเอา ขาขวานะคะมาขัดกับขาซ้ายนะคะโดยที่เราจะเอาตรงหน้าแข้งตรงนี้ค่ะให้มันติดกับท้องมากที่สุดวิธีการคือให้เราเอี้ยวตัวไปข้างหลังเยอะๆนะคะ เพื่อที่จะบิดตัวเราให้เยอะที่สุดนะคะเอี้ยวไปข้างหลังให้เยอะแล้วก็กอดเข่าเข้ามาให้ลึก นะคะแล้วหลังเนี่ยต้องตรงนะคะท่าเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลย นะคะ สิ่งสำคัญที่สุดคือการหายใจนะคะ เราต้องหายใจให้ลึกเพื่อที่เวลาหายใจเข้าเนี่ยท้องเราจะขยายแล้วมันจะมาโดนกับหน้าแข้งเป็นการนวดท้องนวดอวัยวะภายในได้เป็นอย่างดี หายใจเข้านะคะแล้วก็บิดนะคะทุกครั้งที่หายใจเข้าเนี่ยบิด ไปเรื่อยๆนะคะ มองด้านหลังนะคะ ทำแบบนี้ค่ะสัก 5-6 ลมหายใจแล้วก็ค่อยๆคลายนะคะ ใครที่ไม่สามารถดึงเข่าเข้ามาได้ชิดขนาดนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะเอาเท่าที่ได้เราจะค่อยๆทำได้ดีขึ้นนะคะถ้าเกิดเราทำทุกวันนะคะอันนี้ก็จะเป็นท่าบิดนะคะแดงก็ทำ เนี่ยค่ะแค่ครั้งสองครั้งอย่างเงี้ยแล้วก็ก่อนที่จะนอนนะคะท่าสุดท้ายเรานอนลงไปเลยค่ะ ท่าสุดท้ายนะคะ เรานอนลงเลยนะคะแล้วก็เราเอาเข่านะคะเข้ามากอด นะคะเข้ามากอด คือหลังข้างล่างนะคะให้ชิดกับเตียงนะคะเข้ามากอดอย่างนี้นะคะท่านี้พอเราทำแล้วเราจะรู้สึกเลยว่า ท้องเราเนี่ยมันได้รับการกด นะคะแล้วก็เป็นการไล่ลมในท้องได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเอาให้แบนเลยนะคะ แล้วก็อาจจะกลิ้งตัวไปมาเป็นการนวดหลังไปในตัวด้วยก็ได้ผ่อนคลายนะคะอย่าให้ตึงมากเสร็จแล้วปุ๊บเรายืดขาออกไปค่ะเราเอาเฉพาะเข่าขวาของเราเนี่ยมาติดบริเวณลำตัวด้านข้างนะคะแล้วก็กดลงมานะคะเท้าอย่าลืมเฟล็กทั้งสองข้างเลยนะคะ เป็นการนวดอวัยวะในช่องท้องฝั่งขวานะคะ กดลงมาแบบนี้แล้วก็อย่าลืมหายใจด้วยนะคะ หายใจสัก 4-5 ลมหายใจนะคะเสร็จแล้วเราพับเข่าค่ะลงมาทางด้านซ้ายแล้วลำตัวด้านบนเนี่ยเราบิดไปด้านขวานะคะ ยืดลำตัวให้ตรงนะคะ ยืดออกไปเหมือนกับจะฉีกอะค่ะฉีกด้านบนกับด้านล่างอะออกไปให้ได้มากที่สุด นะคะ อันนี้อาจจะทำค้างท่าไว้สักแป๊บหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็สลับทำอีกข้างหนึ่ง เสร็จแล้วเรายกกลับมานะคะ แล้วก็กอดอีกครั้งหนึ่งกอดเข่าอีกครั้งหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยนะคะ ค่ะ และนี่ก็เป็น 4 ท่านะคะ ที่แดงทำทุกวันเลย 1 นะคะ นวดท้องแดงทำหลังอาบน้ำนะคะ ด้วยนวดด้วยน้ำมันนะคะ 2 จะเป็นท่ากดบริเวณหน้าท้องนะคะ ที่ช่วยไล่ลม 3 ก็จะเป็นท่านั่งแล้วก็บิดตัวนะคะ แล้วก็ 4 จะเป็นท่านอนบิดตัว 4 ท่าง่ายๆค่ะ ที่แดงอยากแนะนำว่าเราไม่ต้องรอให้ท้องเราอืด ลมเยอะแข็งปาก หรือว่าระบบขับถ่ายไม่ค่อยดี รอให้จนถึงท้องผูกก่อนอะไรเงี้ยไม่ต้องเลยนะคะ เราทำทุกวันไล่ลมเล็กไล่ลมน้อยออกจากไส้เราเนี่ยแหละค่ะ จะทำให้ตัวเราเบาด้วย แล้วก็ไม่เป็นโรคท้องอืดท้องเฟ้อแน่นอนค่ะ